พี่หน่อย
สวัสดีครับผมวุฒิกานต์ บูมเด็กเซียนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บูมเด็กเซียนครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่นนทบุรีเนาะแล้วมีใครช่วยเป็นผู้บริษัทเรา
ครับ ยอดเพชรโทครับแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรสายทาน
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ครับ ยังครับ
เขามวยสไตล์
เข่าครับ
วันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไง
เดี๋ยวไปรอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
น่ารักครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อก
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่วันนี้ต่อยร้อยสองเหรอ ใช่ไหม
อ่า
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาพอดีครับ
มาพอดีมาสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
ห้าหกกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
เด็กกำแพงเพชรอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากชาวกำแพงเพชรเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะเอาชัยชนะกลับค่ายครับ
อ่ะขอให้โชคดีไปครับ โอเค